พ่อ
เออหนูนานี่อ่ะ
พ่อ
ครับผม
พ่อผมสงสัยมากเลยอะดราก้อนนั่นยาสำหรับท่านชายหรือเปล่า ใช่ไหมพ่อ
ถูกต้องครับผมเอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
โอ้ย ไม่เห็นว่าหุ่นดีๆ
โอ้โหโอ้โห เฮ้ย
ไม่ใช่ขี้ใครขี้แกเลยแหละ
นอกจากจะเห็นว่าคลีนดีมากแล้วเนี่ยยังเห็นว่าหนูนาสกปรกมากนะกี้ใครนี่แต่
ครับ
ล้อเล่นนะฮะ
อ่ะลองไหมลองไหมอ่ะยายาพ่อก็ดีนะครับ เอาละใครที่ดูช่องวันอ้ยู่นะครับอย่าลืมมาอุดหนุนคุณพ่อด้วยนะครับที่ตลาดบางน้ำผึ้งนะฮะ
โอ ใช่แล้ว ตอนนี้ลูกสาวคุณพ่อก็มีละครเวทีอยู่นะครับ
เรื่องวันสละโสด
ถูกต้องกับโจทย์เก่าๆนะฮะติดตามได้นะฮะราชาลัยเธียเตอร์นะฮะซื้อบัตรได้ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
อ่า ครับผม โอ้โห
โอ้โห
สกปรก
เฮ้ยเฮ้ย
รู้เลยเนี่ยเนี่ยขี้ใครเนี่ยฮะขี้ใคร
โอ้ แล้วรอยช้ำฮะ
นะฮะเอาละครับขอบคุณคุณพ่อมากๆครับ
ขอบคุณคุณพ่อด้วยคุณพ่อผมฝากติดด้วยได้ไหมครับ
ติดตรงนี้ได้ไหมพี่
อ่า
พ่อจ๋าผมฝากติดสติ๊กเกอร์ช่องมาตรงนี้ได้ไหมครับ อ่า
อ่า
ฮะ ก็พูดกันเองเลยฝากไปเอามาก
โอ้โอ้โหมีของให้ด้วย
ขอบคุณมากครับอืม
โอ้โห ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับอ่ะแปะแปะตรงนี้ได้แล้วคุณพ่อนะ แปะครับ
นี่ครับอันนี้ นี่ครับคุณพ่อขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับคุณพ่อขอบคุณคร
ขอบคุณครับผมแล้วขออันุญาตขึ้นบนนะครับ
บ
ขอทางก่อนนะครับ
ขอทางก่อน